เกจ์รุ่น สามสิบหก โวลต์นะครับ ฮีเตอร์ สามสิบหก โวลต์นี่ เพราะว่าหลังเครื่องเราจะ support สามสิบหก โวลต์เข้าพอดีนะ วิธีใช้เกจ CO ทู ตอนแรกประกอบมันจะมี O-ring แถมมาให้ ใส่เข้าไปเพื่อกัน ลมรั่วออกมานะ ดึงขึ้นแบบนี้ สวมเข้าไปอย่างนี้นะครับ โอเค ทีนี้ก่อนเริ่มใช้เนี่ยเราคลายวาล์วตัวนี้ให้สุดก่อนนะ หมุนออกเลยจนเข็มนาฬิกา เปิดวาล์วนี้ทิ้งออกไปก่อน เข็มจะต้องสุดนะครับ แล้วทีนี้เอ่อ เราใส่ตัวนี้เข้าไป หมุนประมาณสัก สามสี่รอบ แล้วก็ปิดวาล์วตัวนี้ แล้วเราเปิดวาล์วตัวนี้นะครับที่ใส่ แล้วก็สังเกตตัวนี้นะครับเราจะหมุนไปเรื่อยจน ตั้งให้มันได้ประมาณ เลขสองนะครับดูจากข้างบน แรงดันที่ใช้กับเครื่อง โดยประมาณนะครับหมุนไป โอเคทีนี้เป็นแรงอันนี้อันนี้คือเป็นเกณฑ์แรงดันนะครับทีนี้เราจะมาตั้งโฟ เราเปิดตัวนี้นะครับหมุนด้านซ้ายเราจะเห็นเข็มมาออกตรงนี้
มันก็จะดันมันเรื่อยๆพอเราเราปิดมันก็
ครับ
มาลงพอเราเชื่อมมันก็จะออกใช่ไหมเราเชื่อมตรงจะขึ้น
ครับใช่ ใช่ครับ
ประมาณเลขอะไรนะ
ประมาณเลขห้าครับแต่ว่าแรงอั้นมันประมาณเอ่อเลขสิบแต่แรงโฟประมาณเลขห้าเนี่ยนะครับหมายว่าจังหวะเราเชื่อมเนี่ยอันนี้คือแก๊สออกมันอยู่ประมาณประมาณเลขห้า เนี่ยประมาณ ทั้งนี้ก็อยู่ที่สภาพของ หน้างานเราด้วยว่าลมมากแค่ไหนนะครับ ถ้าเกิดลมถ่ายเทมากๆเราก็ปรับให้มันขึ้นเป็นสิบก็ได้ เพื่อที่จะให้แก๊สมันคุมชิ้นงานเวลาเชื่อมครับ ถ้าโดยทั่วไปก็ใช้แค่ห้าพอ
อืม
เราเซตเสร็จแล้วเราก็ปิด ก็คือเราสังเกตว่าลวดจะต้องหมุนลงนะ
อ่าฮะ
หมุนลงอย่างเงี้ยนะครับ
หมุนมาเข้าตรงนี้
อ่า ปลายจะต้อง
มันทิ่มตรงนี้อืม
เข้าแบบนี้ ครับ ลวดมาใหม่ๆมันจะล็อกอยู่แบบนี้นะครับเรามาปุ๊บ เรา
ตัดทิ้ง
ตัดปลายก่อน
ตัดทิ้ง
ทิ้งนิดนึง โอเค ทีนี้เราสอดเข้ามาด้านนี้นะครับ
อืม
รูนี้เลย มันจะเอ่อฝืดๆหน่อยเพราะว่า ตัว ลูกปืนมันดึงไว้อยู่
อืม
ทีนี้เนี่ยเอ่อ
เออมันมาโผล่นี่แล้ว ต้องให้มันเข้านี่ไหม
มาโผล่นี่ปุ๊บเนี่ย เราเราเช็คลวดก่อนนะครับ ว่าเราใช้ลวดอะไร อย่างเช่นในในเคสนี้เนี่ยเราใช้ลวด ศูนย์จุดแปด อะนะ
อ่า
เราคลายหมุนตัวนี้ออกมานะครับ เป็นฝายึด
อ่า
roller
อ่า
เราดึงออกมา
อ่า
เนี่ยนะครับ roller มันจะเป็นสองหน้าอย่างนี้
จุดแปดกับจุดเก้าลวดมันต่างกันยังไง
อ่า
อ่าฮะ
ก็คือ ศูนย์จุดแปด กับ หนึ่งจุดศูนย์ เราใช้ลวดไซส์ไหน
อืม
เราเอาฝั่งฝั่งไซส์ที่เราใช้เนี่ย
เข้า
หันหัวเข้า เคสนี้เราใช้ ศูนย์จุดแปด นะครับ อันนี้เป็นตัวประคอง roller นี่นะฮะอันนี้เป็นศูนย์จุดแปด
อือฮึ
เราจะใส่เข้าไปแบบนี้
ต่อศูนย์จุดแปดเข้า
อ่า ศูนย์จุดแปดเข้า
หน้าศูนย์จุดแปดเข้าใช่ไหม
ใช่ทีนี้ ร่องก็จะเข้าแบบนี้
อือฮึ
อืม เราเช็คเสร็จปุ๊บเราล็อกไว้
นี่ก็ล็อกไว้ ล็อกแน่นเลย
หมุนพยายามตึงมือครับ
ตึงๆแล้วก็
ทีนี้
แหย่ลวด
ถ้า roller โอเคแล้วเราใส่เข้าไปตรงนี้ ตามเข้ามา
อืม
นี่นะครับ ใส่ทีแรกเนี่ยเราเผื่อสักนิดนึง เพื่อที่จะให้มันนำ เข้าไปในหัวปืนได้
อ๋อ ผมก็ล็อกอะไรไม่ได้ผมดึงไม่ออกอ๋อเวลาออกก็อย่างนี้ แล้วครับผ่อนมันอ๋อ
ส่วน
อย่างนี้เขาบอกว่าถ้ามันไม่ออกนะเขาบอกให้กดมันลงไปหน่อย
อ่า ใช่
แล้วมันจะได้ดึงลวด
เหมือนกับว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ smooth เราก็กดมันลง
อ๋อกดแล้วมันจะมันจะส่งให้ไล่ๆไป
อืม ครับ
โอเคอันนี้พอเข้าใจ
พยายามปรับให้มัน เราพยายามดึงตรงนี้ดูก็รู้แล้วครับว่ามันมันมันได้ไหมใช่
มันหนืดไหม
หมายถึงว่าเอ่ออันนี้เป็นสายเชื่อม
เอาเป็นสองชิ้นเลยแล้วก็เชื่อมดู
ตรงนี้เนี่ย อ๋อมีลวดค้างอยู่เหรอ
มีลวดค้างอยู่อ่ะ
มีลวดค้างอยู่ดึงออกก่อน
ได้ดูดู เนี่ย เออต้องออกตัดนี่นี่นี่ตัดยาวๆ เออตัดยาวๆตรงๆเนี่ย
นี่นะ พยายามดูตรงนี้นะครับเป็นหลัก แล้วทีเนี้ยหัวมันจะบังคับอยู่แล้ว เราใส่เข้าไปแบบนี้นะ ไอ้ลวดที่เราเผื่อไว้เมื่อกี้เนี่ย เราจะให้มันนำเข้าตรงนี้ไง เพราะไม่งั้นตอนใส่เข้าไปบางทีมันชนขอบนี่ เราใส่ครั้งแรกเราต้องเผื่อให้มันนิดนึงเพื่อที่จะนำมันเข้าแบบนี้ปุ๊บ
แล้วปก ปกติเรามือดึงมาได้อยู่แล้วใช่ไหมเชือกเส้นเนี้ย
ได้ครับได้ เราปลดล็อกตรงนี้เราก็ดึงได้เลย
อ๋อ
ตัวหนีบที่อยู่ตรงนี้
อ๋อ
อ่า เราล็อกเข้าไปปุ๊บเราก็หมุน
สรุป คือสรุปว่าเราต้องดึงลวดเราก่อนแล้วเราค่อยล็อก
ใช่ ตอนนี้ต้องหมุนให้แน่นนะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นข้อต่อ ข้อต่อระหว่างเครื่องกับตอนเชื่อม ถ้าไม่แน่นเนี่ยมันจะอาร์คข้างในเลยอะข้างในเบ้าอะ
เออ
โอเค
อ่า
ทีนี้เนี่ย ตอนใช้ครั้งแรกอะนะ
อ่าอ่า
เราจะปรับตัวเนี้ยให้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 มันแบบ สูงสูงไว้ก่อน เพราะว่าอะไรลวดจะได้ออกเร็วๆ
อะไร
อ่าเราสังเกตเราสังเกตตรงนี้อันนี้
ไอ้ตัวนี้อ่ะไอ้ตัว อืม
เราสังเกตตรงนี้นะฮะ
อ่า
สังเกตดูมอเตอร์มันจะหมุนเร็วเห็นไหม แต่ถ้าเราปรับตัวนี้ช้าๆปุ๊บมันก็เมื่อไหร่จะถึงอ่ะใช่ไหมเมื่อไหร่จะสุดอ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แล้วปรับตัวนี้ให้สุดก่อน แล้วเรากดปืนค้างไว้
มันจะเร็วเดี๋ยวมันวิ่งมานี่
ใช่มันจะเร็ว อืม มันจะออกมาเร็วๆ
ผลผลเร็วนี่คือหนึ่งเร็วทำให้การเชื่อมไม่ขาดตอน
อ่าทีละใส่ทีเนี้ยพอทีแรกใส่เข้าไปมันอาจจะยังไม่ออกเพราะอะไร มันติดมันติดหัวมันติดมันติดตัวนี้
ยาวเหลือเกิน จะดูว่า เหรอ
เราต้องแกะตัวนี้ออกตัวนี้ตัวนี้ไม่ใช่เกลียวนะ
เข้าใจเป็นสปริง
มันจะเป็นสปริงเราขยับขยับขยับหน่อยมันก็ออกละ ทีนี้เนี่ยในกล่องมันจะมีอุปกรณ์เนี่ยแถมมาให้
เขาเขา
เอาไว้ใช้นี้
เขาไม่ก็ถามตัวนี้ไหมผม ติดตัวมาแล้ว
เอาไว้ใช้แบบนี้อ่าแบบนี้นะ
อ๋อ อันนั้นใช้
กดล็อก
เกี่ยวเกี่ยวซ้ายเกี่ยวขวา
ตัวนี้ เกียวซ้ายปกตินี่แหละ
เกี่ยวซ้ายปกตินะ
อ่า ล็อกตัวนี้
แต่หัวนี้มันจะให้มานี่จะเท่ากันหมด
นี่เห็นไหมมันติดมันเลยไม่ออกไปถึงนู่น
อ๋อ
อ่าเราต้องเอาออกมาก่อนเราออกเรามันออกมาก่อนปุ๊บเรากดออกมาเท่านี้
อ๋อ ไปก่อน
ใส่เข้าไปคืนเหมือนเดิม ใช่ไหม แล้วก็เอาตัวนี้ล็อกคืน ไขให้แน่นนะตรงนี้ก็ต้องแน่นนะเพราะว่าตรงนี้ต้องแน่นเพราะว่าเวลาเราใช้ไปเรื่อยเนี่ยปลายมันจะร้อนร้อนแล้วมันจะคายแล้วทีเนี้ยใช่ไหม พวกทองเหลืองทองแดงเนี่ยร้อนแล้วมันจะคาย ล็อกให้แน่นแล้วใส่ตัวนี้คืนเข้าไป ปึ๊บ เสร็จ
จะเชื่อมต้องตัดทิ้ง
อ่าเวลาเชื่อมเราตัดทิ้งอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวนี่นี่ลุงลองดูให้ดู
โอเค
เดี๋ยวลุงจะเชื่อมไปอัดแก๊สให้ดู เวลาเชื่อมแก๊สน่าจะเป็นยังไง
อ่า สะดุ้งยังไงใช่ไหม
โอ้โหวิ่ง
อืม
ตรงเสียหมด
ส่วนฝั่งนี้อ่ะฝั่งนี้เอาไว้ใช้กับสายดินนะมันจะมีสัญลักษณ์อยู่
เข้าใจ อ่าอ่าเชื่อมทุกครั้งก็ต้องตัดสายดินอยู่แล้ว
ใช่ต้องต่อสายดินอยู่แล้ว นี่ครับคีมดินฝั่งนี้ก็ไปชีพกับชิ้นงานที่เราจะเชื่อมอ่ะนะ ก็คือมันจะครบวงจรกันอย่างนี้พอดี ส่วนพวกระบบพวกนี้นะ สำหรับเอ่อผมเนี่ยไว้ปรับความแรง ความแรงของระบบ MIG ก็คือไอตัว ลวดเชื่อม MIG เนี่ยครับตัวนี้เป็นความแรง ตัวนี้เป็นความเร็วลวด ความเร็วหมายถึงว่าที่จะป้อนออกมาหาเนี่ยนะมันจะต้อง balance กันเวลาเราใช้งานนะครับเดี๋ยวจะสอนอีกครั้งหนึ่ง ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเอ่อเขาเรียกว่าความละเอียดหรือว่าความซึมยิ่งเราปรับมากมันจะยิ่งซึมมากแล้วเราก็เสียงก็จะละเอียดขึ้นสะเก็ดน้อยนะครับ แต่ผลเสียก็คือมันจะมันจะร้อนชิ้นงานมันจะร้อนอ่ะนะครับ เราก็ปรับให้มันพอดีแล้วให้มัน balance กันทุกอย่างก็จะ perfect ตัวนี้เป็นให้เราเลือกลวดนะครับว่าเราใช้ลวดเบอร์อะไรคร่าวๆนะครับหมายถึงว่าเราใช้ ศูนย์จุดแปด ก็ปรับไป แต่ไม่จำเป็นว่าเราใช้ ศูนย์จุดแปด เราจะไม่สามารถปรับ ศูนย์จุดเก้า ได้ปรับได้เหมือนกันนะครับ ใช้ได้เหมือนกันแต่อยู่ที่ว่าสตาร์ทเริ่มต้นของเครื่องเนี่ยเราจะให้มันสตาร์ทที่กระแสเท่าไหร่ อันนี้อยู่ที่เทคนิคถ้าเราใช้ไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวมันจะชำนาญไปเอง โอเค การเชื่อมนะเพราะว่ามันเป็นอ่าคือปกติแล้วมันเป็นเขาเรียกว่าเชื่อม ซี โอ ทู นั่นแหละ ฝั่งนี้นะครับเราจะมีแถมตัวรัดไปให้สองตัวนะครับ ฝั่งนี้เราจะใส่ที่เจ ซี โอ ทู นะรัดเข้าไปให้แน่น อืมโอเค ให้แน่นนะครับไม่งั้นเดี๋ยวลมรั่วนะเปลืองแก๊สเราอีก เข้าไป ยัดเข้าไปนะครับ อืมไม่แน่นแล้วรั่วโอเคเรียบร้อยเราก็เสียบปลั๊กรอเลย ในตัวนี้เสียบที่เครื่องได้เลยนะครับเจสามสิบหกโวลต์
ที่โดดโดดตองละ
เราก็ย้ำอันนี้อีกทีนะ เพราะว่า ถ้ามันไม่แน่นแล้วมันจะเปลืองแก๊ส เดี๋ยวเฮียเขาจะเชื่อม แก๊สแล้วมันดุ้งยังไงให้ดู
อืมนี่ไม่ต้องอ่ะอย่างเดี๋ยวอย่างเงี้ยเอากัดเชื่อมนะใครจะเห็น
ตัวเติมเหรอ
ฮะ
ตัวเติมนะ
มันบางมากเลยวิ่งเลยมัน มันไม่ค่อยติดใช่ไหมเรา
โอ้ยเฮียอย่างยากเลยเนี่ยผมดูแล้ว
ฮะ
ได้นั่นนะจึ๊บติดเลย
ใช่ดิมันยากเลย ก็บอก
<laughs> แค่นี้ก็ดุ้งแล้วเนี่ยใช่ไหม
นั่นแหละ
ต้องเคาะอีกเพลินเลย
แค่ดูแค่นี้ก็รู้แล้วเนี่ย
อืม
เห็นไหม
ใช่
เห็นไหมอย่างเงี้ย เนี่ยนี่เราเชื่อมไม่สวยนะมันตามไม่ดีละ เนี่ย เวลาเชื่อมนี่นะ มันดึงเหล็กเข้ามาหานี่เลยไหม
อืม
ดึงเข้ามานี่เลยนะ มันหดตัวเข้าใจไหม
ครับ
เนี่ยมันหดตัว เนี่ยมันหดมาเนี่ยเนี่ยดูดิหดวิ่งมานี่เลย แล้วแต่เขาถึงเปลี่ยนนะสมัยนี้ เขาจะเปลี่ยน เนี่ยเอา เดี๋ยวอันนี้ลองเชื่อมดูก็ได้ เนี่ย เนี่ยลองเชื่อมอันนี้ดิเอามิกนี่เชื่อมดูนี่ถ้าห่างขนาดนี้เชื่อมได้ปะ
ได้
ฮะ
ได้
เนี่ยลองดูเนี่ย
มันไม่ต้องเติมไงเฮียลวดมันยัดเข้าไปในรูเลย ให้ดูให้เฮียดูก่อนนะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเอาไหม
มันก็โอเคนะ
เห็นไหมไม่ดุ้งด้วยเห็นไหม
มันมันไม่รุ่งเท่าไหร่ ไม่รุ่ง
เนี่ยนี่มันจะออกมาเป็นแบบนี้แหละที่เขาใช้กันนะ
นะ
อืม
โอเค
อืม
อันนี้ไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่ามันจะต้องเจียทิ้งอยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหม
เดี๋ยวเชื่อมไม่เต็มนะ
เอออย่างนี้เชื่อมแบบนั้นดู
อ่า
ข้างนอกเลยไม่ต้องต่อนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่อย่างเงี้ยใช่เฮียเห็นไหม อย่างเงี้ยใช่ นั่นแหละอย่างเงี้ยใช่
เพราะพอนี้มันก็ไม่หลุด
ไม่หรอก
คือเราสามารถถ้าอย่างนี้เราต้องมันถ้ามันต่อเนื่องกันนี่ก็ถือว่าโอเค
ใช่จะสวยเลยเก็บเลยนะเฮียเผลอๆโชว์เกล็ดเลย
ต่อเนื่องกัน เนี่ยนะ ต้อง
เนี่ยมันมันจะลั่นๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันติดสีอะ
รู้แล้วนี่หว่าเนี่ย
มันห่าง
ฮะ แต่ทะลุเราก็แต้มมันติดได้นะ
ได้ เดี๋ยวแต้มให้รับรอง ดุ้งไหมเฮีย
ยัง
ไม่ดุ้งนะ
ไม่ดึง ถ่ายรูปเลย อธิบายถ้าเชื่อมอย่างนี้มันทำให้ไม่หดตัว
อืม
ไม่ค่อยหดตัว
เหล็กมันจะไม่ดุ้งเพราะว่าแบบเก่าเนี่ย
มันจะไม่เคลื่อนตัวนี้เท่าไหร่ไม่ดึงมันไม่ดึงเท่าไหร่ตามนี้ก็โอเค
ใช่
แต่แต่ถ้าที่พูดนี่พอเข้าใจแล้ว ว่าอย่างนี้ต้องทำแบบนี้ คือเราบอก
ถ้ามันทะลุถ้ามันทะลุเฮียก็สมมติว่าเฮียลากไม่ทันแล้วมันทะลุอย่างงี้ใช่ป่ะ
ฮะ แล้วก็แต้ม
ทิ้งจังหวะหน่อยให้มันเย็นก็แต้มเข้าไป
แล้วก็ไปจี้เข้าไป
บางคนเห็นมันทะลุรีบเติมเติมเข้าไปไม่ใช่นะมันยิ่งทะลุนะ ต้องรอ
ต้องรอมันเย็น
รอมันเย็นนิดนึงใช่